มาเอาทุเรียนบ้านพี่ชายค่ะทุกคน โดโดโด โดเด็กสวยเร็วๆพ่อเร็วๆเร็วๆนะคะหลับเร็วๆวายุเนาะ
มา โอ้เก่งอยู่
เอ๊ะเก่งเก่ง ทุเรียนหมอนทอง
นี่อร่อยแต่นี่กินในหายาจ้าแม่
ที่ ทุเรียนหมอนทอง
ได้กินเหรียญดีๆสักที ได้กินแต่เหรียญไม่ดี
ได้กี่โลได้สี่โล
มาต้นมันอยู่ไหนอะต้นนี้
ทุเรียนบ้านลุงแม่นค่ะ
ต้นมันอยู่ไหนอะ อ๋อ
ต้นเล็กๆนั่น
ตายได้
ดวง ดวงดีมากเลย ดวงดีมากเลยพลัดใส่หน้า
นี่ตัวนี้ตัวเองกิน
ไอ้เจี๊ยบน้ำแห้งก็มาซื้อไม่ใช่
<laughs> จะลาดอ่ะจะเจี๊ยบ
ไม่พามาก่อน
ได้ทุเรียน ได้ทุเรียน
น้ำเกี้ยวแล้วก็ไม่ชอบน้ำแดงในยันเดียว
ทุเรียนจะทุเรียน อันนี้สุกแล้ว
เออเก๋ๆใกล้เหรียญมึงไปใหญ่
กูเบียร์นะ
อืม
วันนี้เลย ผมไม่ทุกข์ไหวงอ
ว้าว
จังไม่ไหวได้กินข้าว
ต่อก็น้องนาง
เอาแต่ไม่ต้องเยอะ
ไอ้ได้
เอาได้เหรอสตอ
ไอ้ได้
สตอสตอสตอ
เอาไปทำไม
ทุเรียนทุเรียนเอาไปกินเลยสตอ
อยู่ในบนต้นนู้นยาย
สูงเกินสูงเกินก็ไม่เอา
อยู่ไหนอ่ะ ไปแล้ว
ไปเลย ถ้าต่ำๆมาเอาแต่สูงเกินก็ไม่เอา นี่พี่บ่าวจะไปเอาสตอให้ค่ะทุกคน
ไปแล้วเอาได้ปะ
อืม เราได้ทุเรียนแล้วค่ะทุเรียนหมอนทอง โอ้ยต้นเงาะเงาะ ไปกินเงาะกัน เดี๋ยวเราจะไปต้นเงาะกันไปกินเงาะกันค่ะพ่ออยากกินเงาะ
โย เค
ไปเอาเงาะสักยมดิ ทำท่าทำท่า ทำท่า ทุกคน เงาะ เงาะทุกคนแต่ว่า อยู่ไกลแล้วก็สูงจังเลยเงาะเงาะเงาะ ไม่ค่อยดกนะคะ เอาไม่ถึงค่ะทุกคน สะพานข้ามคลองไม่กล้าข้ามค่ะทุกคนค่ะ ไม่กล้าข้ามไปเอาสตอดีกว่านะคะไปไปดูสตอจ้ะ พอแล้วพอน้อยได้สตอมาแล้ว
สดสดจากต้น
สดๆจากต้นเลยโดเท่านี้ก็พอกินเหลือเฟือและอร่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขึ้นดีครับ
ไปใกล้สวนปลาเนาะ
ขึ้นขายสวนป่า ไปขายตา
อ๋องอหลีบไปเนาะงอนั่นไป
ได้แล้วได้แล้
หนีไปงอดีน
วสตอสตอ
แยกแหล่เบอร์นี้ไม่มากัน นั่นน่ะไปดัง
<laughs> จนมานี่หลุดหมดแล้วใช่ไหม
เดินไปดัง
ปลานะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ยาก
ขอบคุณไม่กล้าเดินเข้าไปเมื่อกี้
เดินทุกวัน ฮะ
<laughs> ไม่กล้าเดินเข้าไปเมื่อกี้
ไม่ยากเดินเนี่ย
สตอสตอ อร่อยอร่อยอ้าวพอเราจะไปเอามาให้ใช่ไหม มาดูค่ะทุกคน
เดี๋ยวมันนะ
ไม่ยาก
<laughs> ไม่ฮักพี่เมนบอกว่าไม่ฮัก ไม่ฮัก พอเราจะมาให้กินสักอัน สักช่อสองช่อพอ
ขึ้นกันกันบุญนะจ๊ะ
ไม่ต้องเอามากหรอก
โอ้มีบุญเนาะ ไอ้ปายุ เห็นไหมมึงหนักกำ
พอน้อยมาแล้วจ้า
ตาดี สิบกว่าตอนโดยเต็ม
กินปะ
โยกินปะ
ขอได้ปะ
เย่พอน้อยได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
ไปได้แล้ว
เอาไปทิ้งไง
ฮะ
ได้แล้วค่ะเงาะ ได้แล้วแล้วไปค่ะกลับบ้านกัน
แต่เรียนไม่กินหน่อยเด็กนี่แผลดิ
ขอบคุณ
ต้นมันไม่สมบูรณ์ตาหอน
ขอบคุณลุงเม่นนะคะ
สมบูรณ์
ฮะ
วันนี้มาเที่ยวสวนลุงเม่นโอ้โหเงาะน่ากินมาก
ไม่ถึงน้ำ
ทีนี้ก็กินในโจ้ไหมฮะ
อร่อยอร่อยไปกินเงาะกันจ้า